โอ้ยผู้หนึ่งก็นำหายตั้งโดนมานั่งเล่นโทรศัพท์อยู่นี่โอ้ย
มีหยังล่ะ
โอ้ย เขาว่าสิขอเธอนะ ได้บ่วะ
เป็นบ้าบ่มาหาขอหยังยามนี้ คนยังเฮ็ดงานเมื่อยอยู่
เอ้า ก็คนมันอยากแหม สิให้ขอได้ยามใดซั้นน่ะก็สิขอยามมันอยากนั่นตั่ว
มื้อใหม่ก่อน มื้อนี้มันเมื่อย
เอ้า มันเกี่ยวกันหยัง ก็คนอยากแหมขอบ่ได้บ่
ก็บอกว่ามื้อใหม่ มื้อนี้เฮ็ดงานเมื่อย จักหน่อยก็ไปอาบน้ำ โอ๊ย
เอ้าสิไปอาบน้ำอิหยังแหม ฮะ
เอ้า ก็ว่าขอว่าอยากก็ไปอาบน้ำนั่นตั่ว ไปเร็วเร็ว
หมายถึงมันสิขอเงินไปหาซื้อเหล้ามาเป๊กจักบาทนี่นะพอกินข้าวแซ่บนี่แหมโอ้ยอิหยังวะ
เอ้า บ่ เอ้า อิหยังวะ